ครัวโคตรอร่อย
ครัวโคตรอร่อย อร่อยโคตรโคตร
อร่อยโคตรโคตร ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมารีวิว ร้านหมูทอดกระเทียมพริกไทยโคตรอร่อยนะครับของครัวโคตรอร่อยแล้วก็ ร้านขนมโตเกียวโคตรอร่อยนะครับ นี่นะครับทั้งสองร้านนี่นะครับก็ ตั้งอยู่บริเวณ ด้านหน้าของเดอะพิซซ่าคอมพานีและก็เซเว่นสาขารวมโชคนะครับ นี่นะครับเซเว่นตั้งอยู่ตรงนี้แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น เดอะพิซซ่านะครับพิซซ่าคอมพานีนะครับ แล้วก็นี่นะครับฝั่งนี้ก็คือ ร้านหมูทอดกระเทียมพริกไทยโคตรอร่อยนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็คือ โตเกียวโคตรอร่อยนะครับของร้านครัวโคตรอร่อยเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราไปชมวิธีหยอดแพนเค้กกันเลยนะครับ ใครอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ ก็ขอเรียนเชิญมาอุดหนุนกันได้นะครับ โตเกียวของเรานะครับ โคตรอร่อยจริงๆนะครับ แล้วก็ยังมีแพนเค้กด้วยนะครับ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นในส่วนของหมูทอดไก่ทอดนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของหมูทอดไก่ทอดนะครับ ตอนนี้วันนี้เราเตรียมมา 4 ตัวนะครับ มีสันนอกนะครับ สันนอกแต่ว่าตอนนี้หมดไปแล้วนะครับ แล้วก็สามชั้นก็เหลืออยู่นิดหน่อย ถาดนี้ก็จะเป็นสันคอนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น ปีกกลางไก่นะครับ ก็หมดไปแล้วเหลือเพียงแค่ขีดเดียวนะครับ ใครอยากจะลิ้มลองนะครับ ของอร่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของหมูทอดไก่ทอดนะครับ แล้วก็ในส่วนของขนมหวานนะครับ โตเกียวโคตรอร่อย นะครับ แล้วก็แพนเค้กโคตรโคตรอร่อยนะครับ ซึ่งแต่ละอย่างไม่แพงนะครับ นี่นะครับแพนเค้กของเรานะครับ เพียงแค่ 20 บาทนะครับ ชุดละ 20 บาท โตเกียวเราก็มีกันหลายไส้นะครับ มีไส้กรอกนะครับ แล้วก็ไส้หวานนะครับ ไส้หวานจะเป็นครีมนะครับ แล้วก็ ไส้หวานอีกไส้หนึ่งก็จะเป็น ฝอยทองนะครับ แล้วก็มีไส้รวมนะครับ คือไส้กรอกหมูสับนะครับ แล้วก็ไส้กรอกไข่นะครับ ร้านของเรานะครับ ตั้งอยู่ตรงด้านหน้าพิซซ่าคอมพานีสาขารวมโชคเชียงใหม่นะครับ